สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศการเตรียมของ อ่า และการเฮ็ดงานของ อ่า ห้องชุดแล้วก็รอบบ้านพักนะครับผม มื้อนี้ต้อยก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมชุดนะครับ เหลือหัวกระบะนะครับ ก็เลยเซาเมื่อยก่อนนะครับ ตื่นขึ้นบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย บ่ทันได้เวียกเลยมื้อนี้ มาเฮ็ด อ่า มาจัดชุดก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้แต่งชุดนะครับ เริ่มชุดสีม่วงแล้วนะครับ อันนี้ออกแบบหัวครับพี่น้อง ออกแบบหัว มื้อคืนได้สามหัวเลยนั่งไปนั่งมาออกแบบได้สามหัวครับ ออกแบบไว้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ อันนี้คือชุดที่จะเตรียมไปงานนะครับ อันนี้คือชุดที่เตรียมไปงานนะครับพี่น้อง ตัวนี้ ในถุง เหลือหัวกับกระบะนะครับ เหลือหัวกับกระบะนะครับผม ท่านนี้สร้างเพิ่นกำลัง อ่า เฮ็ดอันนี้ กำลังสิปูกระเบื้องนะครับพี่น้อง ชุดแม่เพนนะครับ ชุดแม่เพนนะครับผม อืม นี่นะครับ นี่คือชุดแม่เพนนะครับผม นี่คือบรรยากาศหน้าห้องชุดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหน้าห้องชุดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ช่างกำลังเฮ็ดเริ่มเฮ็ดจอนะครับผม จอ แอล อี ดี นะครับผม จอ แอล อี ดี แบบไฮดรอลิกนะครับพี่น้อง อันนี้ช่างกำลังทาสีนะครับผม ช่างกำลังทาสีนะครับ กำลังทาสีกำลังซ่อมเหล็กนะครับตอนนี้ อันนี้ไม้นะครับผม ซื้อใหม่เกือบ บ่ซื้อใหม่หลายอยู่ครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศนะครับผม ซ่อมของล้างของนะครับพี่น้อง อืม อันนี้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศลาบ รอบบ้านพักนะครับ อันนี้คือซ่อมนะครับ ซ่อมแล้วก็ทาสีใหม่นะครับพี่น้อง ซ่อมแล้วก็ทาสีใหม่นะครับ คือส่วนนี้ อันนั้นคือส่วนอีกส่วนหนึ่งอยู่ในโดมนะครับผม รถบัสเราก็จะไปสองคันนะครับผม วันนี้รถบัสเราก็จะไปสองคันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือโครงเหล็กเก่านะครับผม เพิ่นสิออกแบบเวทีใหม่ครับพี่น้อง ถ้าคอยเบิ่งนะครับผม คอยดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเพจต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม